เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม เลขไมล์กิโลเมตรตรง 100% อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อรอพบกับคุณ เป็นคันต่อไปเร็วๆนี้นะครับ
สวัสดีครับ พบกับนักเดินทางโดมี่นะครับ กับรายการตลาดนัดรถมือสองโดมี่นะครับ รถไม่ชนน้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง 100% เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณอยู่นะครับ ผมโดมี่จะพาไปดูรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันนะครับ แล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับ ไปดูรถคันที่เป็นของคุณ วันนี้ก็จะพามาดูรถคันสวยๆนะครับ ย่านตลิ่งชันสุพรรณบุรี กาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้เราไปดูนะครับ วันนี้อาจจะเป็นรถของคุณก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว ไปครับ
ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ การผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ผมทำรายละเอียดไว้ให้ครบทุกรุ่น ทุกคันที่ผมรีวิวครับ
รุ่นนี้เป็น Honda Jazz นะครับ 1.5 V 2011 นะครับ สีก็เทรนมาแรงครับ เป็นสีส้มนะครับ รถไม่ชนน้ำไม่ท่วมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู 360 องศานะครับ รอบตัวรถก่อนนะครับ สีสวยนะครับ รถดีสีสวย รถไม่ชนน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันของรถก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยทรงสวยยังไงบ้างนะครับ หล่อเท่ smart นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ตอนนี้เป็นภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ เจ้าของเปลี่ยนตั้งแต่ตอนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ เป็นเบาะแท้นะครับ ตัวนี้คู่นี้ก็ 30,000 นะครับ เป็นของ Bride นะครับ มาดูเกียร์นะครับ เกียร์ก็อยู่ลักษณะสมบูรณ์ คอนโซลไม่มีแตกลายนา ไม่เหนียวนะครับ คันนี้วิ่ง 160,000 กิโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่ครับ เบาะบลีชนะครับ นั่งนี่รู้สึกสปอร์ตเหมือนเฟอร์รารี่เลยครับ สวยครับ รถคันนี้นะครับ เพ้นสีใหม่นะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ สีเดิมจะเป็นสีขาวนะครับ พอออกมาปั๊บสีนี้ไม่มีนะครับ เจ้าของก็ สั่งเปลี่ยนสีใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่ ออกทีแรกเลยนะครับ ก็มีเพ้นสีปกตินะครับ ทั้งคันเลยนะครับ สั่งเพ้นใหม่ทั้งคันนี่ เจ้าของบอกว่าเสียไปเกือบ 50,000 บาทนะครับ ทุกซอกทุกมุมเปลี่ยนสีหมดนะครับ ในเล่มทะเบียน ก็เปลี่ยนสีหมดนะครับ เพ้นใหม่หมดเลยทำถูกต้องกฎหมายนะครับ ตั้งแต่ตอนออกป้ายแดงมาเลยนะครับ รถไม่ชนน้ำไม่ท่วมครับ ดู ร่องรอยนะครับ ไม่มีชนนะครับ สี เนี่ยเนียนมากนะครับ เหมือนกับ สั่งโรงงาน พ่นสีนี้มาเลยนะครับ 160,000 โลนะครับ รถปกติสมบูรณ์มากนะครับ ผมว่ารถคันนี้เนี่ยสมบูรณ์ประมาณ 80-90% เลยนะครับ คันนี้ เทรนด์สีส้มนะครับ รถวัยรุ่นเลยครับ จะบอกว่าเป็นรถวัยรุ่นเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ นี่ครับ มี เหล็กนะครับ X นะครับ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ป้องกันการชนด้านหลังปลอดภัยนะครับ ครับ ดูนะครับ ผมดูนะครับ รถนี่ พ่นมาจาก สั่งศูนย์นี่พ่นมาเลยครับ เพ้นสีใหม่นะครับ จากสีขาวเป็นสีส้มนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่มีชนนะครับ คันนี้ผมรับประกันเลยว่ารถคันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีไม่มีชน พอออกมาปั๊บเพ้นสีใหม่เลยนะครับ สีก็ทรงลูกกวาดเลยครับ สวยครับ ไม่มีคลื่นนะครับ พ่นมาจากศูนย์เลย มาดูข้างหลังมั่งนะครับ ข้างหลังเห็นไหมฮะ เนี่ย รถคันนี้ทรงสวยนะครับ หลังไม่มีชนนะครับ สวยทุกตารางนิ้วนะครับ ลองดูไปด้วยกันครับ คันนี้ ขวัญใจวัยรุ่นเลย รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ หลังไม่มีชนนะครับ ไม่มีเก็บสี เจ้าของใช้ดูแลรักษาอย่างดีนะครับรถเข้าศูนย์ตลอด ห้อง ยางอะไหล่นะครับปกติดีทุกอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ มีเหล็กกันโคลงมาดูด้านหน้ามั่งนะครับ ด้านหน้า รูน็อตคมเหมือนเดิมนะครับ รอย ตอกตาไก่เนี่ยอยู่จุดเดิมทั้งหมด นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีขยับใช่ไหมน็อตไม่มีขยับเลย ไอ้จุดไหนจุดเดิมก็จุดเดิมนะครับจุดไหนที่ถอดมาเพ้นเขาก็ถอดมาเพ้นแล้วก็เก็บงานมาอย่างดีนะครับจากศูนย์เลย เจ้าของบอก สั่งเพ้นใหม่นี่ 50,000 บาทนะครับ เป็นสีพิเศษตัวนี้รับรองได้ ขับไปนี่ แตกต่างกับ รถทั่วไป ชัดเจนนะครับ ผมว่ามีคันเดียวนะครับ ในประเทศไทย นะครับ คานหน้าเดิมนะครับไม่มีชน